สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ เราจะมาสาธิตวิธีการปลูกมะนาวในวงบ่อ ในวันนี้ เราก็จะมาแนะนำวิธีการเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าผมก็เห็นมาหลายที่ อันดับแรกนะครับ พื้นที่เนี่ย ก็เป็นหัวใจสำคัญของการปลูกมะนาวในวงบ่อ บางท่านก็อาจจะสามเมตรบ้าง บางท่านก็อาจจะสองเมตรห้าสิบ แต่ของผมในขณะนี้ที่เห็นอยู่นะฮะ ก็คือพื้นที่จำกัด ก็จะประมาณสองเมตรแล้วแต่นะฮะ เพราะว่ามะนาวในวงบ่อเนี่ยจริงๆแล้ว การควบคุมการเจริญเติบโต เราปลูกในวงบ่อเนี่ยถ้าเราปล่อยให้ต้นมันเจริญเติบโตจนเกินไป นะครับ ปริมาณของราก ความสูงของต้นมะนาวเนี่ย มันน่าจะมีความพอดีกันนะอันนี้ความเข้าใจผมในเบื้องต้น แต่วันนี้ นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการ เตรียมพื้นที่ วงบ่อซีเมนต์โดยทั่วไปตามร้านวัสดุก่อสร้างนี่ก็จะเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณแปดสิบเซนติเมตรความสูงก็ สี่สิบห้าเซนติเมตร ทีนี้ ขั้นตอนในการ บางท่านก็อาจจะซื้อมาพร้อมพร้อมฝานะครับราคาก็อาจจะอัพขึ้นมานิดนึง แต่ทีนี้ อันนี้ที่ผมจะมาสาธิตให้ดูเนี่ยคือวิธีการทำแบบแบบประหยัดต้นทุน นะครับเราอาจจะซื้อวงบ่อมาเองแต่ว่าไอ้ตัวพื้นข้างล่างเนี่ยใช้ซีเมนต์เท นะครับใช้ปูนผสมผสมเองนะฮะนู่นกระบะปูนก็กล้องโค้ดไปจะเห็นกระบะปูนนะฮะ อ่า อันนี้เราจะผสมเองนะครับทีนี้มาที่นี้ หลายท่านที่เห็นเนี่ยนะครับก็คืออาจจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องงานก่อสร้างทีนี้บังเอิญผมเนี่ย นะครับก็พอมีความรู้บ้างเกี่ยวกับเรื่องงานก่อสร้างบางคนก็จะไปตีแบบไม้ผมว่ามันสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์แล้วก็ โดยลักษณะของวงบ่อเนี่ยมันจะเป็นทรงกลมนะฮะแต่ทีนี้เวลาเราเข้าแบบไม้เนี่ยก็จะเป็นสี่เหลี่ยม ซึ่งมันก็จะมีเนื้อของปูนเนี่ยมันก็จะเสียสิ้นอ่าสิ้นสิ้นเปลืองโดยสิ้นเชิงนะฮะ ทีนี้ไม่ต้องเลยนะฮะ เราก็อาจจะใช้เชือกมาขึงแล้วระยะของวงบ่อที่จะตั้งห่างเท่าไหร่เราก็กำหนดเอา ทีนี้ก็ใช้เชือกขึงมาร์กจุด ทีนี้ก็เอาบ่อเนี่ยฮะ กล้องโคดไปฮะก็บ่อมาเรียงไปก่อน นะฮะ เอาบ่อมาเรียง เรียงไปอย่างนี้นะฮะ ทีนี้ เราก็ปรับพื้นดินนิดนึงให้มันพอเสมอ ทีนี้ ทำไมถึงบอกว่าไม่ต้องใช้แบบเดียวสิ้นเปลืองกล้องโคดมานี่ผมเทไปแล้วปูนเนี่ย วงบ่อแปดสิบเซนติเมตรนี่ก็จะใช้ปูนประมาณนะฮะ ถังอย่างนี้ก็คือสี่ถังอันนี้เทไปแล้วสองถังนะฮะ ทีนี้ก็เทไป สาม ที่ถังที่สาม อันนี้ถังที่สี่นะฮะ โดยประมาณก็จะอยู่ในประมาณสามถังหรือสี่ถัง ทีนี้ นี่ก็เกียงไม้ นะฮะนี่เกียงไม้แล้วก็เกลี่ย ต้องคนมาเราก็เกลี่ย เกลี่ย แล้วก็เกลี่ย เบื้องต้นก่อนพอคร่าวๆใช่ไหมฮะ อย่างนี้ เกลี่ยให้เสมอ ดูสิว่ามันขั้นตอนมันจะง่ายไหม นะฮะอย่างที่ผมแนะนำ ทีนี้ถ้าอย่างนี้ น้ำไม่ระบายแน่นอน พอเทเสร็จปุ๊บนะฮะพอเกลี่ยพอคร่าวๆปุ๊บ วงบ่อซีเมนต์เนี่ย เอามันขึ้นออกมาเลย อย่างนี้ นะฮะ อย่างนี้ ทีนี้เสร็จปุ๊บเกียงไม้เราเนี่ย เราก็ นะปาดปูนให้มันสไลด์ออกไป แค่อย่างเงี้ยฮะ มันก็จะออกมาประมาณอ่า ของขอบบ่อเนี่ย ก็จะประมาณสองเซนติเมตรโดยรอบนะฮะอย่างนี้มันจะเป็นการ save ต้นทุนแล้วก็ save เวลา ผมเห็นมาเยอะ ไอ้ที่ทำแล้วบอกว่านำมานำมาเสนอบอกว่าต้องเข้าแบบต้องอย่างงู้นอย่างนี้ผมว่ามันเป็นการอ่าสิ้นเปลืองเวลาและก็สิ้น สิ้นเปลืองวัสดุโดยสิ้นเชิง อย่างนี้ฮะอย่างนี้ แค่นี้ ใช่ไหม นี่ฮะท่านผู้ชมลองดูว่ามันง่ายไหม ทำไมถึงต้องไปใช้แบบ อันนี้คือวิธีการนำเสนอผมอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรนะที่สนใจอยากจะทำ นะฮะ อันนี้ที่ผมทำนะฮะประมาณร้อยวงบ่อตัวนี้ผมไม่ได้ใช้แรงงานเลยแม้แต่นิดเดียว ก็ใช้แรงงานตัวเองเนี่ยทำนะฮะทำคนเดียวมันง่ายมาก นะฮะ นี่ฮะ ทีนี้ไอ้ตัวปูนที่จะมาผสมเนี่ยถ้าเป็นปูนก่อฉาบเนี่ย โดยทั่วโดยทั่วไปมันจะผสมได้ปริมาณที่จำนวนน้อยเทก็จะได้ประมาณสักหนึ่งกระสอบก็จะได้ไม่ไม่เกินแปดวง ผมแนะนำให้ใช้ปูนอ่าเป็นปูนปอร์ตแลนด์ มันจะผสมได้จำนวนที่เยอะนะครับเพราะว่ามันความเข้มข้นมันจะดีดีกว่าแล้วความแข็งมันจะดีกว่านี่อย่างนี้ฮะ เสร็จแล้ว พรุ่งนี้แห้งปุ๊บเราก็เอาวางลงไป วางลงไปทีนี้ ก่อนที่จะเอาดินใส่เราก็อาจจะมีเศษกระเบื้องมาหนุนสามมุมเพื่อเวลาลดน้ำหรือว่าโดนฝนปุ๊บฝนมันตกแบบชุกๆปุ๊บเนี่ยมันจะได้ระบายก็แล้วแต่ท่าน จัดวัสดุ นี่ก็คืออความรู้เบื้องต้นนะครับนำมาให้พี่น้องเกษตรกรที่มีความสนใจ อยากจะทำ นะครับ ก็ลักษณะอย่างนี้ ผมว่ามันเป็นวิธีที่เซฟแล้วก็ไม่ต้องไปใช้แรงงานเยอะ นะฮะอย่างนี้เลยเราเทปุ๊บ เราก็เกลี่ยปูน ดึงบ่อซีเมนต์ขึ้นมา พอแห้งทิ้งไว้วันหนึ่งเราก็เอากลับไปวางลงไป อันนี้คือวิธีการ เทพื้นวงบ่อซีเมนต์ปลูกมะนาวในวงบ่อนำมาฝากพี่น้องเกษตรกร หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อย พบกันใหม่ ในช่วงต่อไปกับการปลูกมะนาวในวงบ่อเราจะมีเทคนิคมาให้พี่น้องเกษตรกร นะครับได้ดูเยอะ การทำยังไงนะฮะจะให้มะนาวเนี่ยมีอายุที่ยืน นะฮะ ปราศจากโรคนะฮะ ข้อสำคัญ ต้องปลอดเคมี พบกันใหม่โอกาสต่อไปสวัสดีครับ